สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่ที่ SQG แล้วก็วันนี้จะเป็นคอนเทนต์สำหรับ Educate นะครับให้ความรู้กันนิดนึงนะครับสำหรับเรื่องของเหล็กกันโคลงค้ำตัวถัง แล้วก็ค้ำ body ลูกหมากกันโคลงด้วย โอ้โห อะไรไม่รู้เต็มไปหมดเลย หลังจากที่เราเริ่มติดตั้ง QZAA มาสักพักหนึ่งนะครับ ก็คือ product ของ QZAA ก็คือตัวเจ้าตัวนี้นะครับ มันจะเป็นกระบอกโช้คแล้วก็เป็นค้ำนะครับ ซึ่งตัวนี้ผมขอบอกก่อนว่ามันคือค้ำตัวถังเนาะค้ำตัวถังอ่ะอันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะบอกว่าค้ำตัวถังมันทำหน้าที่อะไร แต่ว่าที่มีปัญหามากขึ้นก็คือลูกค้าทักเข้ามาครับ ลูกค้าถามว่าเหล็กกันโคลงราคาเท่าไหร่ แต่ <laughs> แต่เหล็กกันโคลงมันคือตัวนี้ครับ นี่ อันนี้คือเหล็กกันโคลงของตัวรถเนาะเนี่ยเหล็กกันโคลงแล้วก็มีอีกคำถามหนึ่งอีกว่าลูกหมากกันโคลงราคาเท่าไหร่ และนี่ก็คือลูกหมากกันโคลงนะครับ นั่นไง ก็เกิดความสับสนครับว่า product ที่ลูกค้าต้องการหรือว่าสินค้าลูกค้าต้องการเนี่ยมันคืออะไรกันแน่นะครับ ต้องบอกอย่างนี้ครับ สินค้าที่เราติดกันเยอะที่สุดตอนนี้คือเจ้า QZAA ตัวนี้นะครับ QZAA คืออะไร ตัวนี้คือค้ำตัวถังเนาะค้ำตัวถังก็คือตัวนี้จะยึดติดอยู่กับแชสซีของรถนะครับ หน้าที่ของแต่ละแต่ละตัวที่วางกันอยู่ตอนนี้หน้าที่แตกต่างกันหมดเลยนะ ไม่เหมือนกันเลยนะ เพราะฉะนั้นอยากให้เราทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าสิ่งที่เราจะติดตั้งเข้าไปเนี่ยมันคืออะไร แล้วมันช่วยอะไรนะครับอ่ะ ลำดับแรกก่อนเลยเหล็กกันโคลงมันอยู่ตรงไหนเนาะอันเนี้ยมันคือเหล็กกันโคลงเนาะเหล็กกันโคลงอันนี้เป็นกันโคลงหลัง แล้วมีกันโคลงเหล็กกันโคลงหน้าตัวนี้อีกอันนึงนะครับ ต้องบอกว่าแล้วแต่รถนะครับรถแต่ละรุ่นช่วงล่างมาไม่เหมือนกัน บางรุ่นก็ไม่ได้มีเจ้าเหล็กกันโคลงตัวนี้นะครับ บางรุ่นก็มีเฉพาะข้างหลังนะครับ เพราะฉะนั้นต้องทำความเข้าใจกันก่อน เดี๋ยวผมพาไปดูว่าเหล็กกันโคลงมันอยู่ตรงไหนปะเดี๋ยวผมพาไปดู ตอนนี้นี่คืองานติดตั้ง Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ นะครับ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ ตัวนี้ก็เข้ามาติดตั้ง QZAA เนาะ ก็คือ QZAA ก็คือตัวค้ำตัวถังตัวนี้นะครับ อ่าตัวนี้นะ มีกระบอกโช้คนะ ทีนี้เดี๋ยวผมให้ดูก่อนว่าเหล็กกันโคลงอยู่ตรงไหน นี่เหล็กกันโคลงจะอยู่ตรงนี้ นี่ชิ้นดำๆนี่เห็นไหมจะมีประกับตัวนี้ยึดไว้นะครับ ตัวนี้เป็นเหล็กกันโคลงอ่ะตัวนี้นะเหล็กกันโคลงหลังนะอ่ะเดี๋ยวตากล้องแพนมาตรงนี้ ผม <coughs> จะให้ดูอีก ตัวนี้เป็นระบบโช้คถุงลมนะครับอ่ะตัวนี้นะครับเป็นเหล็กกันโคลงเห็นไหม แล้วมันถูกเชื่อมกับอะไร ปลายของเหล็กกันโคลงเนี่ยครับ จะถูกเชื่อมกับลูกหมากกันโคลงอยู่นี่ สีเทาตัวนี้นี่ลูกหมากกันโคลงเห็นไหมเมื่อกี้ที่ผมให้ดู อ่ะตัวนี้คือลูกหมากกันโคลงนะ อ่าเชื่อมกับปลายเหล็กกันโคลงนะครับ แล้วก็มายึดกับตัวปีกนกล่างของช่วงล่างหลังนี่ก็คือโช้คถุงลมตัวนี้คือลิงก์กันระหว่างโช้คกับเหล็กกันโคลงเนาะเราจะเห็นภาพว่าตอนนี้เหล็กกันโคลงมันอยู่ตรงนี้ที่เดิมของมันนะครับ ส่วนเจ้า QZAA ตัวนี้ไม่ได้ทำการถอดเหล็กกันโคลงตัวนี้ออกแล้วใส่แทนเข้าไปไม่ใช่คนละชิ้นส่วนกันนะ ตัวนี้จะยึดที่แชสซีรถ ซึ่งอของ Zeekr เจ็ด เอ็กซ์ เนี่ยจะติดอยู่ตรงแชสซีข้างหลังกันชนตัวนี้นะครับ อันนี้เราถ่ายยากมาก เดี๋ยวติดเสร็จเดี๋ยวเรา insert ให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าตัวนี้มันจะติดอยู่ที่แชสซีรถ ก็คือตัวถังของรถ นี่คือ position ของเหล็กกันโคลงและลูกหมากกันโคลงเนาะ ซึ่งแน่นอนครับเหล็กกันโคลงกับลูกหมากกันโคลงมันจะเชื่อมติดกัน เวลาเราเปลี่ยนเหล็กกันโคลงผมขอก่อนที่จะไปเรื่องอื่นเลยนะครับ เหล็กกันโคลงแต่งนะครับ เราจะมีทั้งหมด สาม รู เมื่อกี้ที่ตัวรถเราจะมีรูเดียว เหล็กกันโคลงแต่งมี สาม รูเพื่อเพิ่มความ stiffness ความตึงของมันปกติเหล็กกันโคลงนะอ่ะมันเป็นตัวตัวตัวอย่างนี้นะ ตัว U อย่างนี้นะ พอเวลารถเราโค้งปุ๊บเหล็กกันโคลงมันทำหน้าที่แบบนี้นึกออกไหมจะบิดซ้ายบิดขวาอย่างนี้ แล้วปลายมันก็ยึดกับลูกหมากกันโคลงเนี่ยนะอ่ะยึดอย่างนี้ พอเราเลื่อนรูเลื่อนรูของเหล็กกันโคลงให้มันแบบตึงขึ้น จากที่มันให้ตัวได้ประมาณนี้ มันจะให้แบบแค่นี้นิดเดียวกับอันนี้ให้นี่แค่นี้นิดเดียว มันรั้งไว้ตึงไว้ นี่คือเหล็กกันโคลงนะครับ ส่วนลูกหมากกันโคลงมันเป็นแค่ลิงก์ที่เชื่อมตัวนี้เฉยๆ ซึ่งคำเรียกนะครับต้องบอกว่าชื่อของเหล็กกันโคลงเนี่ยมันดันชื่อว่าเหล็กกันโคลงไงเราก็เลยสับสนว่ามันกันโคลงและไอ้นี่มันช่วยลดอาการโคลงหรืออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นคือต้องบอกว่าคำว่าชื่อเราต้องแยกออกก่อนเนาะ ชื่อของเหล็กกันโคลงมันคือเหล็กกันโคลงใช่ และหน้าที่มันช่วยลด body roll ของรถใช่ อย่างที่ผมให้ดูเมื่อกี้ทำให้ดูเนาะ แต่ว่าเจ้า QZAA นะครับค้ำตัวถัง ค้ำตัวถังไม่ได้มีหน้าที่ลดอาการโคลงเหมือนเหล็กกันโคลงนะ แต่ว่ามันช่วยลดแรงสั่นสะเทือนที่จะเข้าห้องโดยสารนะครับ เพราะฉะนั้นคือมันติดถึง สาม ตัวและยึดติดกับ body ของรถ นั่นคือตัวถังแชสซีของรถนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นตัวมันจะไม่ขยับอย่างเหล็กกันโคลงแบบโค้งไปโค้งมาไม่ใช่นะ ตัวมันแบบ fix อยู่กับที่ แต่ข้อดีของมันคืออะไรครับ ข้อดีของมันคือปกติพวกเหล็กค้ำตัวถังเนี่ยต้องบอกว่ามันจะมีเรื่องของเหล็กค้ำตัวถังตายตัวอ่ะพวกนี้เราจะเห็นพวกค้ำโช้คที่เราใส่กันมาแบบโหกี่ยุคเราก็ไม่รู้จะมีแบรนด์นู้นแบรนด์นี้เต็มไปหมดเลย อันนี้มันค้ำตายตัวมันก็คือจะเป็นเหล็กเนี่ยแหละ ตรงๆแข็งๆอย่างนี้นะครับซึ่งเพื่อพอเวลาอันนี้อันนี้เป็นค้ำโช้คหน้าเนาะก็คือจะรับแรงโช้คระหว่างสองด้านเนาะมันจะทำให้ balance กันมากขึ้น อันนี้เป็นค้ำตายตัว แต่พอเป็น QZAA นะครับมันมีเจ้ากระบอกโช้คตัวนี้เข้ามานะครับซึ่งไอ้กระบอกนี้ไม่ใช่กระบอกเหล็กงงๆนะเดี๋ยวผม insert ให้ดูว่าที่เขาผ่ามาให้ดูว่าข้างในมันเป็นระบบยังไงเดี๋ยวผ่าให้ดูมันจะมีห้องน้ำมันห้องของแก๊สนะครับแต่เหมือนคล้ายๆทำโช้คเลยแหละอ่ะทีนี้หน้าที่ของมันมันก็เลยลดแรงสั่นสะเทือนที่จะเข้าไปในห้องโดยสารนะครับไม่ได้ช่วยลด body roll เท่ากับเหล็กกันโคลงนะครับเพราะว่าต้องบอกหน้าที่มันแตกต่างกัน แต่เพียงแค่ชื่อมันถูกเรียกคล้ายๆกันนะครับอยากให้ลูกค้าเข้าใจอย่างนี้ครับว่ามันลดอาการโคลงใช่ แต่ชื่อมันไม่ใช่เหล็กกันโคลงเพราะตอนนี้เราก็มีเหล็กกันโคลงที่เป็น after market ที่เป็นเป็นของแต่งค่อนข้างเยอะแล้วเนอะในตลาดบ้านเรา ไม่อยากให้สับสนว่ามันคือสิ่งของชิ้นเดียวกัน เหล็กกันโคลงมีมาให้จากโรงงานอยู่แล้วนะครับ การเปลี่ยนเหล็กกันโคลงคือสลับเอาอันใหม่ใส่เข้าไปถอดอันเดิมออก แต่สำหรับเจ้า QZAA นะครับก็ถือเป็นค้ำคานแข็งมาเหมือนกันแต่คานแข็งมาถึงประมาณนี้ แล้วมีกระบอกโช้คตรงนี้นะครับซึ่งมันจะไม่ได้ขยับแบบขยับเหมือนโช้คแบบอย่างนี้เลยไม่ใช่นะมันให้ตัวได้แค่นิดเดียวเท่านั้นนะครับ มันแค่แบบกึ๊บนิดเดียวหลักมิลลิเมตรเลยนะครับ เพราะฉะนั้นคือมันไม่ได้ให้ตัวแบบเต็มที่ขนาดนี้นะครับ ก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ามันเป็น product ที่เสริมความนุ่มนวลเพิ่มขึ้นนะครับ ไม่ได้เหมาะกับสายซิ่งนะครับ พยายามย้ำเตือนหลายคลิปแล้วนะครับว่าสายซิ่งสายมุดนะครับเขาก็ชอบค้ำคานแข็งอย่างนี้แหละเพราะเขาใส่ค้ำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยรถมันต้องตึงขึ้น firm ขึ้น แล้วก็แบบรู้สึก control รถได้ง่ายขึ้นนะครับรู้สึกถึงพื้นผิวถนนได้ทุกระยะเลยนะครับแต่ เจ้า QZAA มันช่วยซับแรงไง เพราะฉะนั้นพอสายซิ่งที่สายมุดจริงๆอ่ะอาจจะไม่ชอบอาจจะไม่ชอบตัวนี้ เพราะฉะนั้นคือตัวเนี้ยไม่ใช่ product สำหรับสายซิ่ง ไม่ใช่ product สำหรับสายแบบมุด แต่เป็น product สำหรับชาวบ้านชาวบ้านทั่วไปเลยนะครับ อาจจะเป็นพ่อบ้านขับรถส่งลูกรับลูกนะครับอ่ะประมาณนี้นะครับสำหรับความแตกต่างกันระหว่างค้ำตัวถังแบบมีโช้ค ค้ำตัวถังแบบตายตัว และ เหล็กกันโคลงหนักนะเหล็กกันโคลง และ ลูกหมากกันโคลงนะครับ อย่าเอาชื่อคำว่ากันโคลงมาสับสนกับ product นะครับ คลิปนี้นะครับก็อยากทำความเข้าใจให้ทุกคนนะครับ เข้าใจในสิ่งที่เราจะติดตั้งเข้าไปนะครับ เพื่อจะได้ไม่ต้องสับสนและ product ของเหล็กกันโคลงเริ่มมี after market มากขึ้นนะครับ ผมก็อยากจะให้ลูกค้าทุกท่านที่เข้าไปติดตั้งหรือเข้าไปแต่งรถเนี่ยได้รู้ว่าจริง ๆ แล้วสิ่งที่เราใส่เข้าไปมันช่วยอะไรนะครับ วันนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผม ถ้าเกิดมีคำถามอะไรติดต่อสอบถามเข้ามาได้ทางเพจ Facebook หรือ โทรมาถามก็ได้ที่เบอร์ที่เราขึ้นให้ตรงนี้เลย วันนี้ขอบคุณครับ